นอกจากนี้ค่ะทางสอสนะคะยังได้จับมือกับบริษัท เอ็ม คิว Square ค่ะเพื่อพัฒนาและส่งเสริมทักษะด้านยานยนต์ไฟฟ้าและพลังงานใหม่ นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอส กับบริษัท เอ็ม คิว Square จำกัด โดยมีนายอำนาจเทพนรงค์ประธานกรรมการบริษัท เอ็ม คิว Square จำกัดร่วมลงนามเพื่อจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทักษะด้านยานยนต์และพลังงานใหม่ นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าการลงนามบันทึกความร่วมมือในครั้งนี้นับว่าสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการอย่างยิ่งที่ต้องการให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการอาชีวศึกษารวมไปถึงสอดคล้องกับภารกิจของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอส ซึ่งเป็นส่วนราชการในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการมีอำนาจหน้าที่ในการจัดการอาชีวศึกษาและฝึกอาชีพเพื่อผลิตบุคลากรในระดับช่างฝีมือช่างเทคนิคและนักเทคโนโลยีให้สอดคล้องกับการผลิตและพัฒนาขีดความสามารถของประเทศค่ะ โดยคำนึงถึงคุณภาพความเป็นเลิศทางวิชาชีพจึงนับว่าเป็นโอกาสอันดีที่หน่วยงานทั้งสองเล็งเห็นความสำคัญในการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาด้านยานยนต์ไฟฟ้าและพลังงานใหม่ของประเทศเพื่อเตรียมความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว เนื่องจากไม่เพียงแต่เป็นเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแต่ยังเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศและสร้างความมั่นคงด้านพลังงานในระยะยาว การเตรียมบุคลากรครูนักเรียนนักศึกษาที่มีความเชี่ยวชาญด้านยานยนต์ไฟฟ้าและพลังงานใหม่จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ให้เติบโตอย่างยั่งยืนพร้อมรับมือกับความท้าทายและโอกาสในอนาคต ทางด้านนายอำนาจเทพนรงค์ประธานกรรมการบริษัท เอ็ม คิว Square จำกัดได้กล่าวว่าในนามของบริษัท เอ็ม คิว Square จำกัดรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับโอกาสเข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือในครั้งนี้กับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยความร่วมมือในครั้งนี้นะคะมีเป้าหมายหลักในการพัฒนานักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาให้มีความรู้ความสามารถและทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและพลังงานใหม่เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงานที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การพัฒนาความรู้และทักษะของครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้องเพื่อให้สามารถจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพและตอบสนองต่อการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและพลังงานใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การร่วมมือในการพัฒนาสื่อสารการเรียนการสอนที่ทันสมัย ในสาขาวิชายานยนต์ไฟฟ้า สาขาเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า และสาขาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยพร้อมสนับสนุนอุปกรณ์และเครื่องมือที่จำเป็นต่อการเรียนการสอนและการฝึกอบรม เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติและเรียนรู้จากอุปกรณ์ที่ทันสมัยและเหมาะสมกับมาตรฐานของอุตสาหกรรมในปัจจุบันค่ะ